อ่าหัวข้อที่สองการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดนะคะ ให้นักเรียนตรงเนี้ยครูมี สี่ ครูมีสี่เดี๋ยวแป๊บนึง อ่าตรงนี้ครูลากเส้นสี่นะ เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งนะคะ วิธีการก็คือให้กลาง ให้เกินครึ่งหนึ่งนะคะ กลางกลางวงเวียนอะให้เกินครึ่งหนึ่งไปนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนจิ้มข้างหนึ่ง เสร็จแล้วให้ กลางวงเวียนแล้ววัด แบบนี้เลยยาวๆ ค่ะ อีกอันนึง จิ้มอีกข้างหนึ่ง แล้วก็กลางวัดยาวๆ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า มันมี จุด ตัดอยู่กี่จุด สองจุดคือจุดตัดจุดนี้กับจุดตัดจุดนี้ นะคะ เสร็จแล้วก็ลากเส้น ระหว่างจุดสองจุด มันก็จะแบ่งครึ่งระหว่าง A B เป็นครึ่งหนึ่ง ลองวัดดูมันก็จะเป็นอย่างละสองเซนเห็นไหมคะ จาก A ไป B สี่เซนครึ่งหนึ่งก็สองเซนนะคะอ่าลองทำดูค่ะ